ฉายาของลุงน้อยที่ขึ้นมาอยู่โป่งสลอดนี่เขาเรียกหมอดินโป่งสลอด ชาวบ้านทั่วไปว่าไปดูที่เถอะไปช่วยราชภัฏที่ปะรู้สึกดีใจ ที่ลุงตัวน้อยๆคนหนึ่งความรู้แค่จบประถม7ให้ลุงน้อยมาสอนนักศึกษาให้มาสอนนักเรียนทำตามพระองค์ท่านนะมันยั่งยืนมั่งคงและมั่งคั่งใช้อย่างประหยัด ใช้อย่างรู้คุณค่า ลุงชื่อจริงๆชื่อสุริยะชูวงศ์ชาวบ้านทั่วไปเขาเรียกลุงน้อย คือลุงอยู่กับดินเนี่ยปลูกพืชเชิงเดียวตั้งอายุ12ขวบจนถึงอายุ26คือเขามาชวนลุงทำไร่มะเขือปีหนึ่งเขาได้เงินล้านหนึ่งที่5ไร่นะปีละล้านแต่4วันฉีดยาทีหนึ่งจะบอกเคล็ดลับลุงทุกอย่างลุงบอกไม่เอาเชื่อไหมอยู่ได้5ปีเป็นมะเร็งพอรู้ว่าเป็นมะเร็งนี่ตายเลยคือไม่ได้ใช้เงินล้านเลยระยะสุดท้ายเลยจุดเปลี่ยนก็คือในหลวงรัชกาลที่9ให้ลุงน้อยเข้าเฝ้าเรื่องอนุรักษ์ต้นยางนาของเมืองเพชรที่ในหลวงเอาไปปลูกในสวนจิต175ต้นอันนี้มันเป็นจุดเปลี่ยนที่ว่าท่านกลับมาท่านบอกว่าให้ลองทำดูไร่นาส่วนผสมพระองค์ท่านบอกลุงน้อยว่าปลูกของที่มันกินแล้วพูดง่ายๆแหละท่านบอกว่ากินแล้วทาย ก็ต้องกินทุกวัน อันนี้เป็นจุดเปลี่ยนที่ลุงน้อยอยากให้นักศึกษานักเรียนหรือว่าชาวบ้านทั่วไปได้รู้ว่ามันทำได้จริงแล้วก็ปลอดภัยจริงพระองค์ท่านก็ให้องคมนตรีมาถ่ายกิจกรรมหรือตำราที่ลุงน้อยเขียนทั้งหมดพอพ.ศ. 62ลุงน้อยได้เป็นปราชญ์ของแผ่นดินหลังจากนั้นก็ได้เป็นดุษฎีมหาบัณฑิตของราชภัฏทำตามพระองค์ท่านนะมันยั่งยืนมั่งคงและมั่งคั่งชาวบ้านทั่วไปว่า โอ้ลุงน้อย ไปดูที่จะไปช่วยราชภัฏที่ปะจะทำแปลงที่โป่งสลอดเนี่ยลุงน้อยจะเดินดูหมดเลยในที่ดินโอ้โหกันดารแรงไม่มีน้ำแต่ลุงน้อย ชิมดินนะครับ ยิบดินมาก้อนเนี่ยลุงน้อยจะชิมเลยว่าตรงไหนมันเป็นยังไง ปัจจุบันลุงมาปลูกที่โป่งสลอดก็คือชมพู่เพชรสายลุงมาให้นักศึกษาได้เรียนรู้ว่ามันดียังไงต่อไปลุงน้อยจะพัฒนาพันธุ์เดิมแต่ให้มีคุณภาพดี พอได้เยอะลูกโตอันนี้ก็ต้องพัฒนาเรื่อยไป
ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์พจนาถบัวเขียว รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi ยุทธศาสตร์พัฒนาท้องถิ่นครับลุงน้อยหรือลุงสุริยะชูวงศ์เนี่ยนะครับท่านเป็นปราชญ์ของแผ่นดินที่ผ่านมาเนี่ยท่านได้มีการทำงานร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi มาโดยตลอด ซึ่งการที่มหาวิทยาลัยเข้าไปหาลุงน้อยเนื่องจากว่าทราบว่าท่านเป็นภูมิปัญญาและเป็นปราชญ์ที่เชี่ยวชาญมากในเรื่องของดิน ดังนั้นลุงน้อยเนี่ยนะครับก็คือคนที่มาให้ความรู้ให้ข้อคิดแล้วก็แนวทางปฏิบัติกับพวกเรา เราเข้าไปพบลุงน้อยเนี่ยเพื่อไปเล่าปัญหาทั้งหมดให้ลุงฟังในสุดเราก็สามารถที่จะจัดกระบวนการหรือใช้องค์ความรู้ที่มีของลุงน้อยบวกกับองค์ความรู้ของคณะเทคโนโลยีการเกษตร ที่เราถือว่าเราเป็นอันดับหนึ่งของแถบตะวันตกเนี่ยไปลงเพื่อการพัฒนาลุงน้อยให้แนวคิดแล้วก็ให้กระบวนการโดยใช้ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็เกษตรผสมผสาน ซึ่งแนวคิดตรงนี้นะครับเราจึงเอาไปตั้งชื่อที่ศูนย์ของเราก็คือศูนย์เรียนรู้เกษตรผสมผสานตามแนวพระราชดำริเป็นศูนย์ที่มีการปลูกพืชทั้งหมดอยู่ 27 ชนิด ซึ่งพืชแต่ละชนิดเนี่ยจะให้ผลผลิตที่ในระยะเวลาที่ต่างกัน เราจะใช้ที่โป่งสลอดเนี่ยเป็นที่สำหรับให้ประชาชนเนี่ยได้มาหาองค์ความรู้ สามารถที่จะมาเรียนรู้ได้ ดังนั้นพื้นที่วิทยาเขตโป่งสลอดถ้าถามว่าผมมีความภูมิใจอะไรมากที่สุด 1 ภูมิใจเป็นพื้นที่แห่งการบูรณาการการทำงาน ร่วมกันระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi กับพี่น้องชาวโป่งสลอด 2 จะเป็นพื้นที่ในการศึกษาหาความรู้ของนักเรียนนิสิตนักศึกษาของโรงเรียนโป่งสลอดแล้วก็นักศึกษา ส่วนที่ 3 คือเป็นที่ฝึกอาชีพ เราสามารถที่ใช้ตรงนี้สร้างให้เขาเป็นคนที่ดีและมีคุณภาพต่อไปครับ
แรงบันดาลใจของลุงน้อยคือมาปรับเป็นปลอดภัยเนี่ยคือพระองค์ท่านจะสอนว่าคนกินปลอดภัยเราก็ปลอดภัยชาวบ้านอยากที่ไหนก็แล้วแต่จะมาเรียนรู้มาดูของจริงว่าอันเนี้ยกันดารที่สุดแต่มันมีแหล่งน้ำใช้อย่างประหยัด ใช้อย่างรู้คุณค่ามาเรียนรู้ทุกอย่างของการทำแปลงเกษตรพอเพียงคำว่าพอเพียง ในหลวงท่านบอกว่าไม่ใช่ว่าพอมีพอกินมั่งคั่งไม่ได้ ไม่จริงหรอก เพราะเดี๋ยวลุงน้อยจะมีเคล็ดลับให้พวกเราทุกคนราชภัฏจะมีเคล็ดลับให้เราทุกคนลุงรู้สึกยังไงกับมหาลัยราชภัฏ รู้สึกดีใจ ที่ลุงตัวน้อยๆคนหนึ่งความรู้แค่จบประถม7ให้ลุงน้อยมาสอนนักศึกษาให้มาสอนนักเรียนตัวเล็กตัวน้อยชาวบ้านทั่วๆไปคนเฒ่าคนแก่ ให้มีรักในอาชีพนี้รักถิ่นฐานบ้านเกิดอย่าขายที่ขายทางนะให้ทำอาชีพด้านการเกษตรแหละมันได้ยั่งยืนช่วยลูกช่วยหลาน นะครับ